สวัสดีค่ะเพื่อนๆ พี่ๆ น้องๆ ทุกท่าน วันนี้แม่จันก็ยังอยู่ในครัวนะคะเนาะ อยู่ในครัวเหมือนเดิม วันนี้แม่จันจะพามาทำสะตอผัดไก่ใส่ไก่นะคะเนาะ นี่คือพระเอกของเรานะคะ พระเอกหนึ่งจานใหญ่ๆ นะจ๊ะเนาะ คือสะตอค่ะ พระเอกของเรานะคะ เวลาจะทำผัดอะไรแม่จันก็จะเพิ่มกระเทียมเข้าไปนะคะ กระเทียมหั่น กระเทียมสับนะจ๊ะเนาะ ใส่กระเทียมเข้าไปด้วยจ้ะ เพิ่มความอร่อยและหอมเนาะจ้ะ นี่คือวัตถุดิบของเราจ้า ที่จะทำวันนี้นะจ๊ะ ทำกับข้าววันนี้ก็จะเป็นผัดสะตอใส่ไก่ใส่กะปินะคะเนาะ มีกระชายใบมะกรูดนะคะ เริ่มทำกันเลยนะจ๊ะเนาะ จุดเตาก่อนเลยขั้นแรก แล้วก็ใส่น้ำมันพืชนิดหน่อยนะจ๊ะ เป็นน้ำมันรำข้าวนะคะที่แม่จันใช้ แล้วก็ตามลงไปกระเทียมนะจ๊ะเนาะ กระเทียมตามลงไป แล้วก็ใส่พริกแกงเผ็ดนะจ๊ะเนาะ ใส่พริกแกงลงไปด้วย แล้วก็คนๆ ให้เข้ากัน ใช้ไฟอ่อนนะคะ ขั้นตอนนี้เราจะผ่อนไฟนิดนึงนะจ๊ะ ใช้ไฟอ่อนๆ สูตรของแม่จันก็จะใส่กะทินะคะ เพราะว่าแฟนแม่จันชอบกินแบบกะทิเนาะค่ะ ภาคกลาง จริงๆ เขาไม่ใส่ แต่ว่าแม่จันใส่ค่ะ ใส่กะทิลงไป เพิ่มไฟอีกนิดหน่อยนะจ๊ะ แล้วก็คนให้มันเข้ากันสักพักหนึ่งนะจ๊ะเนาะ ได้ที่แล้วเราก็จะใส่เนื้อไก่ลงไปนะจ๊ะ ใส่เนื้อไก่ลงไปแล้วเราก็จะคนไปเรื่อยๆ นะจ๊ะเนาะ ผัดไปเรื่อยๆ ให้มันเข้าเครื่อง ให้เครื่องมันเข้ากับเนื้อไก่นะจ๊ะ ผัดไปเรื่อยๆ เรื่อยๆ นะจ๊ะ แล้วก็ต่อไปก็จะใส่กระชายกับใบมะกรูดนะคะเนาะ ใส่ใบมะกรูด ใส่กระชายเสร็จแล้วเราก็จะปรุงเครื่องนะจ๊ะเนาะ เริ่มด้วยซีอิ๊วขาวนะจ๊ะ ซีอิ๊วขาวลงไป ตามด้วยน้ำตาลปี๊บนะจ๊ะเนาะ หรือว่าน้ำตาลมะพร้าวนะคะ จากนั้นก็กะปินิดหน่อย เพิ่มกะปิลงไป แล้วก็ใส่ผงนัวนะคะ ตามใจชอบเลยนะคะ ผงนัว ใส่น้อยแซ่บน้อย ใส่หลายแซ่บหลายนะคะ ผงนัว ตามใจเลยนะจ๊ะเนาะ แล้วก็คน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 ให้เข้ากันอีกรอบนึงนะจ๊ะ แล้วก็จะชิมอีกรอบเพื่อความอร่อยนะจ๊ะ แล้วก็หั่นพริกแดงเตรียมไว้เนาะจ้ะ ไว้โรยหน้าให้สวยๆ นะคะเนาะ เพิ่มรสชาติเผ็ดขึ้นมาอีกนิดนึงเนาะจ้ะ หั่นพริกเรียบร้อยแล้วเนาะจ้ะเนาะ ก็จะชิมเพื่อความมั่นใจ เพื่อความอร่อยอีกรอบนึงนะจ๊ะ เพิ่มความอร่อยด้วยซีอิ๊วขาวเนาะจ้ะ แค่นี้ก็เรียบร้อย เตรียมตัวใส่พระเอกลงไปนะคะ พระเอกของงานนี้ก็คือสะตอนะคะ ใส่สะตอลงไปขั้นตอนสุดท้ายแล้วนะจ๊ะ ใส่สะตอลงไปแล้วก็คนๆ แล้วก็เอาพริกแดงที่เราหั่นไว้ใส่ลงไปอีกรอบนึงนะจ๊ะ เรียบร้อยเลย สีสันน่ากินมากๆ นะคะเนาะ อร่อยแล้วจ้ะ ถ้าเพื่อนๆ ชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้แม่จันด้วยนะคะ เพื่อที่จะไม่พลาดคลิปต่อไปเนาะจ้ะ ว่าแม่จันจะพาทำอะไรต่อเนาะค่ะเนาะ ขอบคุณนะคะที่เข้ามารับชม บุญรักษาพระคุ้มครองนะคะ เจอกันคลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบายจ้า